หวาน สไตล์โต้งบ้านทุ่งแร่ครับพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้อง ไป เลาะสวนแล้วก็หาเก็บ บักสีดาครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบักสีดาที่เรา อ่าได้ปลูกไว้นะครับ นี่ ปลูกกะ บ่ได้หลายต้นนะครับ ประมาณประมาณ เอ่อสามสิบ นะครับ ประมาณสามสิบสี่สิบต้นนะครับ กะ สวนหนึ่งนะครับ แถวหนึ่งนะครับกะ ถือว่าออกหลายเด้อครับบ่มีเวลาฮอดสิเขาเอิ้นว่าหยังสิห่อหมากมันน่ะนะครับ อ่านี่เบิ่งเบิ่งซุมจั่งซี้ นี่พี่น้อง ซุมนี้บ่ได้ห่อครับนี่บ่ได้ห่อก็ปล่อย บางทีก็พวก แมงวันทองพวกหยังเจาะนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ข้างหลังผมนี่ครับ เป็นสวนบักสีดาครับ ก็จะมีซุมห่อแหน่ซุมบ่ค่อยห่อแหน่นะครับบ่ได้ห่อแหน่นะครับ กะ หลายเติบนะครับ ประมาณสี่สิบต้น ก็เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเบิ่งครับ ปลูกแบบว่า บ่ได้ใส่พวกสารเคมีอิหยังเลยเดะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ ฮอดบ่ได้ถางหญ้าพู้นล่ะ <laughs> ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ มาเบิ่งว่าให้พี่น้องเบิ่งพวกนี้ นี่ พวกนี้หลายครับกำลังน้อยน้อยจั่งซี้ครับ ส่ำนี้กำลังกำลังพอสิห่อครับ อ่ากำลังพอสิห่อ นะครับ แล้วก็พวก เดี๋ยว นะครับ ที่มันใหญ่แล้วครับพี่น้องเนี่ยพอพอกินแล้วนี่พวกเนี้ย นี่ แมงวันทองเห็นบ่ครับ เนี่ยมีแมงวันทองมาเจาะ นะครับ พวกนี้พอกินแล้วครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเพีย พี่น้องห่อไว้ใหญ่เติบอยู่เด้ครับ เนี่ยพวกนี้ พวกนี้ แมงวันทองบ่มีครับ แต่ว่า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันสิเข้าในถุงนะครับ น้ำมันสิแช่ถ้า ถ้าถุงมันบ่มันบ่ได้บ่ได้เจาะบ่ได้รั่วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งก่อน นี่ครับ พวกนี้ก็มีครับ อันนี้สิเป็นเขาเอิ้นว่าหยังกิมจู กิมจูสิเป็นจั่งซี้ กิมจูน้อยๆจั่งซี้ อ้าวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสับให้เบิ่งว่ากินกิมจูอีหลีบ่ นะครับเดี๋ยวผมสับให้เบิ่ง พี่น้องครับ อันต้นข้างล่างผมนะครับ มันจะเป็นกิมจูครับ กิมจูจั่งใดคือฮู้ว่ากิมจู กิมจูมันสิเป็นยาวๆครับ เบิ่งทรงทรงสิเป็นยาวๆจักหน่อย ยาวแบบใดเดี๋ยวผมหา อ่ะ หมาเขามากวนแล้วครับ <laughs> กิมจูแบบใดนะครับ กิมจูมันจะเป็นยาวๆแบบนี้ครับ มันจะเป็นยาวๆลี่ๆนะครับ อ่า อันนี้บ่ได้ห่อนะครับ ผิวมันเลย มันเลยบ่สวยงามปานใด บ่ได้ห่อครับ เดี๋ยวผมสับให้เบิ่ง กินให้เบิ่งเลยนะครับ เป็นหยังคือว่ากิมจู เพราะว่าเม็ดมันบ่มีครับเนี่ย บ่มีเม็ดเลยเด้พี่น้อง อ่า อันนี้สับบ่ถึงด้านบ่ เดี๋ยวหลายคนสิว่า อืม หวานครับ อันนี้กิมจูครับบ่มีเม็ด แต่ว่ารอยดำๆนี่คือเป็นเพราะพวก พวกมัน มันแมงวันทองมันมา มาเจาะนะครับ กิมจูสิบ่มีเม็ดครับ แซ่บ เดี๋ยวพาไปเบิ่งซุมอื่นครับ ซุมอื่นก็หลายครับพี่น้องครับ เนี่ย ซุมที่บ่แม่นกิมจูก็หลายครับ แต่ว่าบ่ได้ห่อครับ เสียดายอยู่ครับ บ่ได้ บ่มีเวลาห่อมันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งซุมที่เอาถุงห่อนะครับ โอ้ เข้ามาในในบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีถุงห่อละ เพราะว่ามันหมด มันหมดชุดที่ห่อแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสับให้เบิ่งเลย หน่วยนี้ครับพี่น้องครับ อ่า บ่ได้ห่อครับ แต่ว่าสีก็สวยละ พอกินละ แต่มันบ่ได้ห่อ มันก็เลยผิวบ่งามปานใดนะครับ เดี๋ยวผมกัดให้เบิ่ง บ่ได้ฉีดยาครับ รับรองได้ครับ ผู้ใดย่างมาเห็น บิดกินได้เลยครับ บ่ได้ฉีดยาครับ หวานครับ ถือว่าหวานสุดยอดครับ แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้ เบิ่งหน่วยนี่ครับ เสียดายครับ เน่า นี่ เน่าพี่น้อง บ่ได้ห่อ บ่ได้ห่อมันก็สิเน่าจั่งซี้ล่ะครับ ซุมที่ ซุมที่บ่ บ่ได้ห่อนะครับ อืม นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมกัดให้เบิ่ง คาต้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่า เปลี่ยนหน่วยบ่นะครับบ่ได้เปลี่ยนนะครับ นะครับ หวาน อันนี้ก็กัด อันนี้ก็กัด บ่ได้ฉีดยาครับหวาน สุดยอดครับ หมาก็อยากกินนำครับ <laughs> หน่วยนี้ดิ โอ้หน่วยนี้ก็โอ้ยหน่วยนี้เน่าครับโอ้เสียดายครับ เน่ากะหลายพี่น้องเน่ากะหลาย เสียดายเลย เน่าครับเน่า น้อยน้อยสิกะหลายครับนี่เน่า โอ้แต่หน่วยมันหั่นแซ่บ นี่หน่วยคาต้นแซ่บผมว่าได้เบ็ดเด้ ผมว่าได้ดึงเด้ วันนี้กินคาต้น อืม อืม มันแซ่บพี่น้องหวาน หวาน เอากะ บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ซื่อๆครับเบิ่งสวน บักสีดานะครับว่าที่เราปลูกไว้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากจะซื้อมาปลูกก็ แนะนำนะครับแนะนำซื้อมาปลูกได้ครับ ปลูกก็บ่ค่อยได้ดูแลหยังหลายนะครับแค่ เอ่อตัดแต่งกิ่งมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าเขาเอิ้นว่าหยังตัดหญ้าให้มันจักหน่อย อย่าให้หญ้ามันขึ้นมามาดันมันนะครับ อ่าปลูกไปก็ รดน้ำแหน่นะครับ ก็อันนี้ได้ประมาณจัก สามปีแล้วมั้งครับเนี่ยได้ประมาณสามปีละ จะมีตัดแต่งตัดหยังมันแหน่ก็ถือว่าโอเคนะครับผู้ใดอยากปลูกก็ แนะนำครับซื้อมาปลูกได้นะครับเป็นบักสีดา อ่ากิมจูไร้เม็ดนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ กินต่อครับ อื้อหือ สุดยอด